ชายโสดหญิงโสดครับสายโมมารวมตัวนัดชุมนุมกันตรงนี้นะฮะมากองกันตรงนี้ไม่ต้องไปไหนเดี๋ยววันนี้เราจะปักหมุดกันให้ชัดเลยจะมากางแผนกันให้ชัดเลยว่ามีที่ไหนบ้างที่วันนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวกันไปแต่บางทีท่านดูเราอาจจะช้าไปแล้วนะ
ค่ะ ทำไมอ่ะเขาไปกันไปแล้ว
บางคนนี่ ไปถึงแล้วนักข่าวเราจะมารายงานแล้วจะว่าเขาไปที่ไหนกันบ้างเพราะนักข่าวเราไปถึงที่ก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้14กุมภาพันธ์ใช่ไหมวาเลนไทน์แต่วันนี้วันอาทิตย์ไงพรุ่งนี้วันจันทร์ทำงานก็จะไปดีดาดีดากันในออฟฟิศกันซะมากกว่านะครับแต่
เขาไปกันตั้งแต่เช้าแล้วสิ ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นขอพรตั้งแต่วันนี้ก่อน
เอาวันนี้ก่อน
พรุ่งนี้จะได้ประสบความสำเร็จ คุณต๊อบเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าไปมากที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะ มีพระตรีมูรติที่เขาศรัทธา
เราไม่ใช่สายมู
ไม่สายมูก็ไปไหว้ได้กลับขอความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าความสำเร็จเรื่องหัวใจ
<laughs> นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าพูดถึงเรื่องสายมูหรือพระตรีมูรตินะที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหมอันนี้ผมก็มีเพื่อนเขาถามมาขำๆนะบอกว่า
ก็ได้ ค่ะ
จริงๆคนไทยเราเนี่ยนะคุณผู้ชมก็นับถือพุทธส่วนใหญ่ใช่ไหมไปไหว้ขอพรความรักกับพระตรีมูรติของอะไรของฮินดูนะใช่ไหมแล้วก็เนื่องในวันวาเลนไทน์วาเลนไทน์นี่ของอะไรของคริสต์
ค่ะ ของฝรั่งเขา
ของฝรั่งของคริสต์ใช่ไหม
ของคริสต์
ของเรานี่คนไทยนี่อะไรก็ได้นะ
รับได้หมด
รับได้หมดนะทุกเทศกาลทุกภาคส่วน
ซึมซับวัฒนธรรมต่างๆได้เร็ว
<laughs> พหุวัฒนธรรมกันอย่างกลมกลืนนะครับคือมันก็เป็นอะไรที่แบบหลากหลายดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกฮะคนไทยชื่อก็บอกอยู่แล้วไทยเนี่ยแปลว่าอิสระนะครับมาบ้างก็ขอพรพระ ขอความเชื่อลี้ลับก็ไปฮินดูบัตรประชาชนก็เป็นพุทธชอบเทศกาลก็ชอบคริสต์ชอบอาหารก็อิสลามอะไรแบบนี้ก็ไปกันเรื่อยๆและนี่นะครับนี่คือจุด หมายอย่างหนึ่งจุดหมายหมายหนึ่งที่เรียกว่าคนชอบไปกันเป็นประจำเราไปฟังกันหน่อยนะครับคนที่เขามากราบไหว้ขอพรความรักจากพระตรีมูรตินะครับที่ขึ้นชื่อและโด่งดังส่วนใหญ่ขอความสำเร็จในเรื่องอะไรกันบ้างจะรักในครอบครัวจะรักในการงานหรือจะรัก ระหว่างกันและกันเราไปฟังดูครับ
มาขอพรเรื่องความรักค่ะ ก็ได้ยินมา ก็มาแล้วรอบนึงก็อยากจะมาอีกอะค่ะ ก็เลยพอดีได้โอกาสก็เลยมาค่ะ
เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ในวันพรุ่งนี้ไหมคะ
ก็มีส่วนด้วยค่ะ นิดนึง
ขอพรเรื่องความรักนี่อยากเจอเนื้อคู่แบบไหนบ้างคะ
ก็อยากเจอเนื้อคู่ที่เขา จริงใจนะคะ แล้วก็รับที่ตัวตนที่เราเป็นอะไรเงี้ยค่ะ นิสัยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่เข้ากันได้
การไหว้พระตรีมูรติช่วย support จิตใจเราในด้านไหนบ้างคะ
ก็ ก็ support ก็คือถ้าเรามีความเชื่อนะคะเราก็ เชื่อในพระตรีค่ะเราก็เลยแบบว่า ทำให้เรารู้สึกดีค่ะ
ก็มาขอพรเรื่องหน้าที่การงานค่ะ แล้วก็ความรักด้วยค่ะ
อันนี้ถือว่าใช้โอกาสวันที่ 14 กุมภาพันธ์เลยไหมคะ
ก็ประมาณนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ อยากให้สมสุขสมหวังยังไงบ้างคะ
ก็แบบอยากให้แบบมีคนดีๆเข้ามา ถ้าแบบคนที่เข้ามาก็ขอให้เป็นคนที่แบบจริงใจ แล้วก็แบบมีอนาคตที่ดีอะค่ะ
อยากฝากบอกถึงเนื้อคู่ยังไงบ้าง
ถ้าเข้ามาแล้วดีก็เข้ามานะคะ ถ้าไม่ดีก็อย่าเพิ่งเข้ามาค่ะ
ในเรื่องการงานนะคะ
เรื่องการงานก็ขอให้งานที่ทำอยู่ไม่มีแบบ สามารถทำไปได้แบบเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ
ทำไมเราถึงเลือกมาขอพรกับพระตรีมูรติอะคะ
เพราะว่า เคยได้ยินแบบคำล่ำลือแล้วก็ศรัทธาด้วยค่ะ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเขาก็บอกอยู่แล้วความรักเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของเนื้อคู่นะครับแล้วที่ได้ยินท่านผู้ชมได้ยินเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์อยู่ก็จะมีเสียงมาแล้ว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 10
ค่ะ ใช่
20 บาทมาแล้ว100 100 บาท30 บาทอะไรแบบนี้เศรษฐกิจมันก็คึกคักนี่แหละจ้า
ซื้อของไหว้นะ
ตามความเชื่อนะ
ใช่ค่ะทีมข่าว TOPNEWS นะคะก็ไปสอบถามข้อมูลกับร้านขายดอกไม้และของไหว้ที่มีอยู่2ร้านบอกว่าประชาชนเนี่ยก็มากราบไหว้กันเรื่อยๆทั้งพระตรีมูรติและพระพิฆเนศที่อยู่ใกล้เคียงนะคะช่วงบ่ายๆหัวค่ำเนี่ย ผู้คนก็จะหนาตาขึ้นนะคะก็พอจะขายได้บ้างตอนนี้กุหลาบเนี่ยราคาสูง ก็ต้องปรับจากช่อละ9ดอก100บาทกลายเป็น130บาทเขามีทริคด้วยนะคะคุณผู้ชมฮะบอกว่าให้เขียนพรในกระดาษสีแดงที่เขียนบอกเลยชื่อนามสกุลเสริมความเป็นสิริมงคลแล้วก็ห้ามไม่ให้มีการจุดธูปเทียนในช่วงบริเวณดังกล่าวแล้วก็เว้นระยะห่างจากโควิดที่นี่พูดถึงพระตรีมูรติที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นเทพของศาสนาฮินดูรวมเทพทั้ง3ไว้ในองค์เดียวมี3เศียรแทนพระพรหมพระวิษณุและพระศิวะนะคะซึ่งเป็นการรวมตัวกันของพลังทั้ง3คือเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้าในสรรพสิ่งนะคะการเอ่ยนามของเทพทั้ง3เนี่ยจะเชื่อว่าจะทำให้ได้รับพรอันประเสริฐจากเทพเจ้าความอุดมสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของชีวิตความรักและการงานแต่ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางคนหลายคนเหมือนกันที่ออกมาโต้แย้งว่านั่นไม่ใช่พระตรีมูรติแต่เป็นพระสทาศิวะ ทั้งยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์อีกด้วยนะซึ่งตามความเชื่อดั้งเดิมเนี่ยพระสทาศิวะเป็นเทพผู้ขจัดโรคร้ายไม่ได้ให้พรเรื่องความรักนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามหนุ่มสาวทั้งหลายก็ออกมายืนยันว่าพอเขาไปสักการะพระตรีมูรติแล้วเนี่ยเขาก็จะได้พบเจอกับความรักกันหวานหอมซะทุกครั้งไป
ครับ
ทีนี้นอกเหนือจากที่พระตรีมูรติแล้วก็ยังมีอีกหลายที่นะคะที่หลายคนก็จะมีความเชื่อนะว่าไปแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
วัดแขก อ่า
คุณต๊อบเคยไปไหมพระแม่อุมาเทวี
วัดแขกใช่ไหม
วัดแขกสีลมแล้วก็มีที่บิ๊กซีราชดำริด้วยนะคะ
ครับ อืม
มีพระกฤษณะที่วัดเทพมนเทียนที่เสาชิงช้านะคะ
ครับ
พระแม่ลักษมีนี่อยู่ที่เกสรพลาซ่าที่แยกราชประสงค์ ส่วนวัดโพนี่มีพระนอนนะเขาบอกว่าสาวโสดอายุขึ้นเลข3แต่ยังเดียวดายแนะนำไปที่นี่เลย
<laughs>
ตามศาสตร์คือศาสตร์เลข3คือพระนอนพระนอนเป็นปางของพระนารายณ์บรรทมศิลป์เลข3หมายถึงความรักของผู้หญิงด้วยแล้วก็มีหลวงพ่อเกศรที่วัดท่าพระนะคะโบราณสันนิษฐานว่าสร้างไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายอยู่ทางฝั่งธนเนี่ยเดิมชื่อว่าวัดเกาะนะแล้วหลวงพ่อเกศรลอยน้ำมาที่คลองหน้าวัดก็เลยอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วิหารที่วัดแห่งนี้แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดท่าพระมีความเชื่อในเรื่องความรักความเมตตาแล้วก็ความสุขในชีวิตก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่สะดวกนะคะว่าใครใกล้ที่ไหนอยากจะไปที่ไหนนะคะ
เออ ครับ เป็นความเชื่อความศรัทธาที่เรียกว่าเป็นความกลมกลืนที่หลายๆศาสนานะ มาเชื่อมโยงกันได้อย่างลงตัวนะในช่วงเทศกาลสำคัญแบบนี้
ค่ะ ใช่
นะแล้วสิ่งที่จะตามมานี่คืออะไรอ่ะนอกจากเรื่องของการขอแล้วใช่ไหมก็คือเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการขายใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ผู้คนได้ออกไปจับจ่ายใช้สอยกันมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละฮะจะมูขนาดไหนจะไปขออะไรใดๆเราก็ต้องกลับมาแล้วก็พิจารณาพินิจพิเคราะห์อยู่กับสติอยู่กับตัวเองอยู่กับคนที่รักที่อยู่ใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นก็คือครอบครัวของเรานั่นเอง
ค่ะแหมพูดถึง
นะครับ ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาแล้วกันเนาะ
เรื่องขอในช่วงวันแห่งความรักมีอีกคนขอเหมือนกันนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะบอกขอให้รักแล้วก็อย่าติดโควิดนะคะ
อันนี้อ๋อขอให้รักอย่าติดโควิดแล้วรักยังไงไม่ติดโควิดอ่ะ
เอาก็ต้องรักแบบมีระยะห่างเหมือนที่เรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะคุณต๊อบ
อ๋อ
เราต้องอยู่ห่างๆกันแบบนี้ก็รักกันได้เดี๋ยวนี้มันแหมโลกออนไลน์
นึกว่า
ส่งความรักผ่านออนไลน์อะไรก็ได้ไม่ต้องใกล้ชิดกันมาก
ลุงตู่กับลุงอนุทินเอ้ยไม่ใช่สิ
ทำไมคะ
<laughs> จะขอรักด้วยกัน
<laughs> ค่ะ
ให้รักไปในทางเดียวกันอะไรแบบนี้
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวรอประชุมครม.อีกสัก2 สัปดาห์ว่าจะไปทางเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าที่นายกขอเนี่ยนะคะขอผ่านคุณธนกรวังบุญคงชนะนะโฆษกแดกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> ครับ
ก็อยากให้ทุกภาคส่วนเนี่ยรณรงค์วันวาเลนไทน์รักอย่างไรไม่ติดโควิดค่ะซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยต้องปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตกันอยู่ เรายังอยู่ในช่วงของโควิดก็อยากจะให้คู่รักเนี่ยใช้วิธีแสดงความรักแบบเว้นระยะห่างลดการออกนอกบ้านด้วยนะคะถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านก็แน่นอนก็จะต้องมีมาตรการอย่างเคร่งครัดโดยกลุ่มวัยรุ่น ขออย่างนี้ขอหนึ่งคือส่งของขวัญผ่านวิดีโอคอล ขอให้กำลังใจให้กันเสมอแล้วก็ขอให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนรัก แล้วขอให้ social distancing นะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยขอให้แชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงความห่วงใยซึ่งกันและกันก็บอกรักผ่านสื่อออนไลน์นี่เป็นสิ่งที่นายกขอนะคะส่วนเราเนี่ยใครที่อยากจะไปจดทะเบียนสมรสเขาก็มีคำขอในใจว่าอยากจะไปเขตบางรักจังเลยเพราะชื่อเป็นมงคล
อืม
บางรักเนี่ยเป็นจุดหมายยอดนิยมทุกวาเลนไทน์ทุกเทศกาลแห่งความรักแต่ขอบอกว่าตอนนี้คิวเต็มแล้วค่ะท่านผู้ชมเปิดปุ๊บเต็มปั๊บแล้ว
ครับ เขาเอาเท่าไหร่กี่คู่
เปิดปุ๊บเต็มปั๊บ399 คู่ในวันวาเลนไทน์
399เลยเหรอโอ้ทำไมต้อง399ด้วยอ่ะเยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอ
อาจจะเป็นตัวเลขที่เขาบอกว่าน่าจะรับได้ประมาณนี้ละมั้งเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยนะคะถ้าไม่ได้มีโควิดเนี่ยเขตบางรักเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะรับจดทะเบียนสมรสในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยประมาณ
อ๋อ
800 ถึง 900 คู่นะคะ
โอ้ปีนี้น้อยเนอะ
แต่ปีนี้เนี่ยก็แน่นอนพอมีสถานการณ์โควิดนะก็ต้องจำกัดเอาไว้หน่อยเขาเปิดให้ลงทะเบียนมาจดทะเบียนสมรสชื่อว่าแคมเปญรักวิถีใหม่หัวใจติดปีกนะคะจดทะเบียนกันตั้งแต่ช่วง
ครับ
8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่ Cat Tower ก็คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะที่สำนักงานเขตบางรัก ก็จะมีลุ้นทะเบียนทองคำกันทุกชั่วโมงเลยค่ะจดทะเบียนชั่วโมงละ50 คู่แล้วทุกคู่รักเนี่ยก็จะมีของที่ระลึกจากบรรดาผู้สนับสนุนในงานแต่ยังไงก็ตามคนที่จะไปจดทะเบียนเนี่ยต้องมีผลการฉีดวัคซีนผลตรวจ ATK เป็นลบใน 72 ชั่วโมงมีวัดอุณหภูมิสแกนไทยชนะล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วไม่นำผู้ติดตามเพื่อลดความแออัดทีนี้พอจองคิวไปแล้วเปิดให้จองไปเนี่ย399 คู่ตอนนี้ครบไปแล้วเน้นว่าไม่รับ walk in งดสื่อมวลชนทำข่าวด้วยนะคะ
โอ
แล้วก็คิวจดทะเบียนเนี่ยกำหนดเอาไว้8
้
รอบ 8 ชั่วโมงชั่วโมงละ50 คู่อย่างที่บอกไปทุกๆชั่วโมงจะแจกทองค่ะ
โอ้โห
ทะเบียนสมรสทองคำชั่วโมงละ1คู่
อ่า
เฮ้ยคุณต๊อบลงทะเบียนไปมั้งป่ะเนี่ย
ไม่ทันนะฮะ
เสียดายจังอดได้ลุ้นทะเบียนสมรสทองคำ
<laughs> เปล่าไม่ทันหาคู่
ไม่ทันหาคู่มี10 รางวัลนะทะเบียนสมรสทองคำผลิตจากทองบริสุทธิ์ 99.99% จะบอกว่ามันขนาดเนี่ยนะเท่ากับทะเบียนสมรสปกติเลยนะ แล้วก็คู่399 คู่ที่มาจดทะเบียนก็จะมี ของรางวัลเป็นกิฟต์เซตติดมือให้กับทุกท่านกลับไป
ผมว่าที่เต็มเนี่ยไม่ใช่แค่มงคลแล้วแหละงานเนี้ยเต็มเพราะต้องการจะได้ทองละ
ลุ้นทองแต่มันก็ต้องมีคู่คุณต๊อบของอย่างเงี้ยถ้าอยากได้ทองเฉยๆไม่ได้มันต้องมีคู่แล้วเราก็พาคู่เนี่ยไปจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ
อยากจะลุ้นรางวัลละ ก็นั่นน่ะสิ หนูอย่างนี้เขตอื่นเนี่ยอย่างนี้บางพลัดแต่อย่าน้อยหน้าต้องเอากับเขาด้วยนะ
โอ้โหบางพลัดนี่ คนไม่ค่อยชอบไปนะชื่อ
จริงๆมันเป็นเคล็ดไง
บางพลัดบางจาก ทำไมอ่ะ
บางคนเขาอยากเป็นเคล็ดไงคือถ้าเอาแบบบางพลัดอย่างเงี้ยคือบางคนอาจจะคิดว่าโอ้มันพลัดพรากใช่ไหมแต่บางพลัดถ้าคุณอยากจะให้แบบมันสูสีกับบางรักมันของคู่กันใช่ไหมรักกับพลัดเนี่ยก็ต้องเอาจับมาทำแคมเปญพิเศษเดี๋ยวนะผมเชื่อว่าถ้าบางพลัดทำขึ้นมาแบบนี้นะเผลอๆนะถ้ามันแจกหนักกว่าที่บางรักนะ
เหรอ ค่ะ โอ้ดิฉันไปนะ
เห็นไหม
ต่อให้ชื่อบางพลัดหรือบางจากแต่คุณต๊อบนี่น่าจะไปอีกบางหนึ่ง
เห็นไหม บางไหน
บางซื่อ
ซื่อๆเหรอ
คุณต๊อบไม่ใช่อยากให้คุณต๊อบเป็นคนซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าดิฉันว่าชื่อบางซื่อเนี่ยมันดูดีอ่ะ
โอ้ อืม อืม
ผู้หญิงที่เขามารักเราเขาจะไปจดทะเบียนสมรสกับต๊อบที่นี่ก็จะได้มีสามีที่ซื่อตรงไปตลอดชีวิต
แต่ผมชอบอีกบางหนึ่ง
เอาบางอะไร
บางซ่อน
โอ้ยนี่แหละตัวจริงของเธอ
ชอบซ่อนอยู่ไง
ซ่อนซุกซ่อนอย่างนี้ผู้หญิงเขาไม่ไปจดทะเบียนด้วยถ้าไปบางซ่อนนะคะเห็นว่ามีตอนนี้เนื่องในวันแห่งความรักเนี่ยก็จะมี
บางซ่อนน่ะเห็นไหม นี่แหละครับ
หน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการร่วมทำกิจกรรมอะไรดีๆที่เกี่ยวกับความรักเห็นมีหัวใจเป็นภาพหัวใจที่ซิมิลันด้วยใช่ไหมคุณต๊อบเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ฮะโอ้โห ให้ดูบรรยากาศก่อนที่ซิมิลันนะฮะเกาะซิมิลันเขาก็ทำแคมเปญแล้วเดี๋ยวเผื่อต้องเป็นภาพมุมสูงภาพเป็นจะสวยมากเขาทำอะไรที่เป็นรูปหัวใจเป็นสัญลักษณ์ของความรักนะนี่ฮะดูภาพจากอันนี้เป็นภาพแบบ
ค่ะ โอ้เหมือนฮะ ภาพมุมสูงจ้ะนะจาก
ภาพมุมสูงแต่เป็นมุมสูงแบบผ่านจิสด้า
ดาวเทียมใช่ไหม อ๋อค่ะ
นี่คือภาพดาวเทียมนะครับเพราะว่าทางอวหรือว่ากระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเขาพัฒนา เรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมของที่เป็นชื่อของจิสด้านะฮะองค์การมหาชนเนี่ยโชว์เป็นเกาะรูปหัวใจเกาะรูปหัวใจแห่งอันดามันครับปรากฏเป็นภาพบริเวณเหนือเกาะ 5 ภายในเขตอุทยานหมู่เกาะซิมิลันพอมองจากอวกาศเนี่ยมองลงมาท่านผู้ชมจะเห็นไหมเห็นผมไหมเห็นไหมนะ
เป็นรูปหัวใจจริงๆอ่ะ
มองให้เป็นรูปหัวใจมันก็เป็นรูปหัวใจ
เอาดิฉันมองเป็นรูปหัวใจนะถึงแม้ว่า
เห็นไหม ไม่ได้มองเป็นอื่นใช่ไหม
อีกซีกนึงมันจะเล็กไปสักนิดหนึ่งก็ตาม
ทำไมผมมองเป็นนกก็ไม่รู้
ไหน
ผมมองเป็นนก
อ๋อเหรอโอ้คุณเป็นคนรัก
เนี่ยแบบนกบินเนี่ยเห็นไหมแล้วนั่นคือเหมือนกับกำลังบินไล่อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ธรรมชาติรักนก ก็จะมองเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ดิฉันขออนุญาตมองเป็นรูปหัวใจแล้วกัน มองตามจิสด้าค่ะ
เป็นรูปหัวใจสีแดงเข้ากับเดือนแห่งความรักได้พอดิบพอดีเลยนี่เขาใช้แคมเปญ ชื่อว่าซิมิลันสิมิใจ นะฮะนี่เป็นหมู่เกาะซิมิลันที่ถือได้ว่าได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 43 เมื่อปี 25 นะครับพื้นที่ 128 ตารางกิโลเมตรแล้วในปี 41 ก็ผนวกเกาะตาชัยกับเกาะบอนเพิ่มไปอีก 12 ตารางกิโลเมตรรวมเป็น 140 ตารางกิโลเมตรครับ เห็นไหมฮะโอ้โห ยอดสูงสุด เหนือสุดเลยนะอยู่ที่ 244 กิโลเมตรนี่เป็นเกาะสวรรค์ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างชาติอยากจะแวะเวียนมาพักผ่อนกันเป็นจำนวนมากเห็นไหมมองอะไรก็มองให้เป็นเรื่องของความรักมองเกาะอย่าเป็นรูปหัวใจได้ก็คิดดูแล้วกันท่านผู้ชม
สวยเนาะ แต่สวยจริงๆซิมิลันบ้านเราเนี่ยสุดยอดจริงนะคะยิ่งโหพอเห็นเป็นภาพหัวใจแบบนี้เนี่ยยิ่งอยากจะไปเที่ยวกันซะทุกทีเลย
แล้วทางใต้สวยเลยนะยิ่งทะเลอันดามันเลยนะ
ใช่ทะเลอันดามันนี่สุดๆนะคะเอามาอีกเรื่องหนึ่งค่ะมีปู่ทวดท่านหนึ่งเนี่ยดูแลตัวเองดีมากเลยคุณต๊อบคุณผู้ชมอยู่มาจนถึงอายุ100ปีนะคะปู่ทวดคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าวิธีการดูแลตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะทานอาหารออกกำลังกายแล้วตอนนี้อายุ100ปีเนี่ยเดินเหินเข้มแข็งแข็งแรงเลยหูนี่ได้ยินชัดเจนเลยนะคะคุณปู่ทวดเนี่ยไปกับลูกสาวนะคะชื่อคุณวันเพ็ญดวงหอมคุณวันเพ็ญเนี่ยพาคุณปู่ทวดชื่อว่าคุณ เบ้าชีลองเพิ่มชีลองนะคะอดีต ข้าราชการครูบำนาญอายุ100ปี ไปรับเงินรับเบี้ยจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเป็นรุ่นแรกเลยที่เข้ารับเงินสวัสดิการผู้สูงอายุ 24,000 บาทจากนายมนัสเจียมภูเขียวประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยภูมินะคะ แล้วก็ปรากฏว่ากรรมการสหกรณ์เนี่ยมาร่วมยินดีกับคุณตาเบ้าเพิ่มชีลองนะคะที่ท่านมีอายุยืนยาวได้100ปีสุขภาพแข็งแรงสายตาดีหูไม่ตึงเดินเหินเนี่ยไปไหนคนเดียวได้อย่างสบายเลยไม่มีโรคประจำตัวอีกด้วยนะปัจจุบันเนี่ยคุณวันเพ็ญลูกสาววัย59ปีก็ดูแลอยู่พร้อมกับหลานๆแล้วก็มีเหลนด้วยนะคะ คือคุณทวดเนี่ย บอกว่าอย่างนี้ เริ่มรับราชการครูตั้งแต่ปี 2483 ที่โรงเรียนบ้านชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิตอนแรกเนี่ยเงินเดือนเดือนแรกนะ10 บาทนะ
อืม
เกษียณอายุเมื่อปี 2526 เงินเดือน 9,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยภูมิรุ่นแรกนะคะได้เงินเดือนบำนาญข้าราชการเลี้ยงชีพใช้กันแต่ละเดือนประมาณ 3,000 กว่าบาทลูกชายลูกสาว 5 คนเสียชีวิตไป 2 เหลือ 3 ภรรยานี่ก็จากไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกันหลังเกษียณอายุก็ทำนาปลูกข้าวอยู่กับพื้นที่นาประมาณ 30 ไร่นะคะ ทีนี้ลูกสาวเนี่ย ก็บอกว่าตอนนี้คุณตาเบ้าเนี่ยนะคุณปู่เบ้าเนี่ยมีอายุ100 ปีสุขภาพดีมากเลย
โอ้เคล็ดลับเป็นยังไงเนี่ย
สายตาดีไม่สูบบุหรี่ไง
อ๋อ
ไม่กินเหล้า ไม่กินไม่แตะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชอบทานอะไรรู้ไหมชอบทานข้าวกับน้ำพริกปลาผักลวกต้มปลาดื่มน้ำเปล่าสะอาดเดี๋ยวไปฟังปู่เบ้าค่ะว่าปู่เบ้าซุ้มเสียงเนี่ยเป็นเหมือนที่เราบอกหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างติดตามกันค่ะ
เลขหมายเลขที่993ครับ
โอ้ตั้งแต่นานเลยเนี่ย
ครับ 993ครับเริ่มแรกนะครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเลยเนี่ย
ครับครับ
เริ่มเลิกการ10 บาทบ่
ครับ
ต้องเกษียณได้แต่บาท
เขียนได้
ก็พันกว่าบาทตอน
9,600 กว่า
เป็นสมาชิกสหกรณ์
ครับ
ออมทรัพย์ครูมาตลอดมีลูกอีกคน
มีลูกหาคนครับ
ผู้หญิงได้
ผู้หญิงสี่ครับผู้ชายหนึ่ง
อ้าวฮะ
ผู้ชายไต่ผู้หญิงไต่สองครับยังอยู่สาม
อ๋อ อาหารการกินกินอย่างชอบกินอย่าง
เห็น เขากับ น้ำพริกนี่แหละครับ
น้ำพริกกับผัก
กับน้ำพริกกับผัก
ปลา
ผักต้ม
อ๋อ
แล้วก็มีแกงมีอย่าง
ตอนนี้เราเป็นคนที่ได้กินน่ะ
มีผัดเมียง
เคย มีโรคประจำตัวไหม
บ่เคยมีครับ
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่เคยมี
บ่เคยมีครับ
แข็งแรงดีทุกอย่าง
ครับ
โอ้หูก็ปกติ
หูก็ดีครับตาก็ดีครับ
เรายาปลาปิ้งกินปะ
บ่ครับเรายาปลาปิ้งนี่มันยาบ่สุก
โหพูดชัดนะแล้วเราก็ฟังได้ชัดด้วยนะคะ
หูไม่ตึงด้วย
หูไม่ตึง
เรายาปลาปิ้งเอาไหมบอคิดดูนี่
ค่ะ
โอ้โหนี่คนอายุแบบ60นี่อายเลยนะบางคนเนี่ย
ยังแข็งแรง ใช่
บอกฉันอยากจะแบบได้อย่างนี้จังเลย
หูตึงเดินเหินดี
นี่ทุกวันนี้ข้อเข่าก็เสื่อมแล้วอะไรก็เสื่อมหูก็ไม่ได้ยินแถมหลงลืมแต่นี่โอ้โหอดีตครูปู่ทวดคนท่านนี้นะฮะ
ค่ะ ปู่ทวดอายุ100ปีไหนทบทวนดูเมนูหน่อยสิ
เมนูไหนเมนูไหนขออีกทีได้ไหม
ผักลวกต้มปลาน้ำพริกปลาดื่มน้ำสะอาดบุหรี่เหล้าแอลกอฮอล์ไม่แตะ
โอ้ยเมนูพื้นบ้านไทยๆน้ำสะอาดนี่คือน้ำเปล่าด้วยนะ
น้ำเปล่าสะอาดแล้วก็ทานอาหารแบบ healthy มากเลยนะผักลวกปลาอะไรพวกนี้นะ
นี่นะภูมิปัญญาของไทยของเราและอาหารที่พูดมาเนี่ยน้ำพริกอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปลาอย่างนี้ ผักที่ลวกใช่ไหม
ผักลวก ใช่
ผักที่ลวกแล้วก็มีต้มปลาอย่างนี้โอ้โหอุดมไปด้วยแบบสารอาหารที่ดีต่อร่างกายจริงๆนี่
อะไรอย่างนั้น ค่ะ ส่วนคุณมนัสเจียมภูเขียวนะคะประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยภูมิเนี่ยก็ได้พูดถึงคุณตาเบ้าเพิ่มชีลองด้วยนะคะก็บอกว่าคุณตาเนี่ยเป็นคนแรกที่ได้รับเงินสวัสดิการผู้สูงอายุ 24,000 บาทตั้งแต่ตั้งสหกรณ์มาเป็นเวลา 64 ปีเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณมนัสเจียมภูเขียวค่ะ
ครับอายุครบ100 ปีเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2565 คราวนี้ถ้าอายุครบ100 ปีเนี่ยสหกรณ์ทรัพย์ครูชัยภูมิจะมอบให้ปีละ 24,000 บาท อันนี้เป็นคนแรกนะครับเป็นคนแรกและคนเดียว ที่มีอายุครบ100 ปีเพราะนั้นวันนี้ สหกรณ์ทรัพย์ครูชัยภูมิก็เลยได้เชิญคุณพ่อเบ้ามาเพื่อมอบสวัสดิการ สูงอายุ นะครับจำนวน 24,000 บาท ถ้าปีหน้ายังอยู่อีกก็จะมอบอีก 24,000 บาทไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเพราะนั้น
จนกว่าจะเสียชีวิต
จนกว่าจะเสียชีวิตครับ เนาะก็ให้คุณพ่อรักษาสุขภาพปีหน้าให้มาอีกนะครับ
เอาใจช่วยนะทั้งครอบครัวเลยนะคะดูแลคุณปู่ทวดให้ดีๆนะจะได้อายุยืนยาวเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยถ้าอยู่ต่อเนี่ยเขาได้อีก 24,000 บาทด้วยนะคะจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะคะ
โอ้โหนี่นะก็เชิดชูผู้สูงอายุนะไปด้วยกันนะครับจะเป็นอาชีพใดนี่เป็นครูด้วยนะโอ้โหนะฮะ
ค่ะ
ช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ช่วยกันดูแลแล้วก็ท่านยังได้บอกเคล็ดลับให้กับคนหนุ่มสาวคนวัยทำงานด้วยนะอาหารการกินความเป็นอยู่โอ้ยดีใจลูกหลานก็ไม่ทิ้ง
นี่เรียกว่าเกษียณอย่างเกษมนะ
ใช่นี่แหละเกษมจริง
คือเกษียณแล้ว มีความสุขเกษมในชีวิตแต่ว่าทุกคนเนี่ยจะเกษียณและเกษมได้เนี่ยมันต้องมีการวางแผนชีวิตดีๆนะคุณต๊อบ
ครับ โอ้เรียกว่า
ทั้งเรื่องการเงินเรื่องชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเราเองก็เริ่มวางแผนกันได้แล้วนะคะตั้งแต่ตอนนี้
ใช่ใช่นะคุณลุงปู่ทวดนี่ผ่านโควิดมากี่ระลอกแล้วนะท่านก็ยังแข็งแรงได้
ค่ะ ใช่แหมพอพูดถึงโควิดเนี่ย
นะขอให้ผ่านต่อไปจนกว่าโควิดมันจะตายจากเราไปเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มาดูโควิดบ้านเรากันหน่อยครับวันนี้เป็นตัวเลขสถิติที่เพิ่มขึ้นรายวันที่น่าตกใจเหมือนกันนะพี่เอผมว่านะเพราะว่าเนี่ยเป็นตัวเลขทะลุหมื่นมาเป็นวันที่9แล้วนะ
ค่ะ
แล้วยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างวันนี้24นะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยส่วนผู้ที่ติดเชื้อวันนี้ 15,882 ที่หายป่วยยังเป็นตัวเลขแค่ 9,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องของโควิด โอมิครอนแล้วก็พบว่าส่วนใหญ่ที่คุณหมอได้แถลงเนี่ยก็จะเป็นเด็กด้วยที่พบมีอาการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นและส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการติดเชื้อสูงสุดคืออยู่ในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับรองลงมาสมุทรปราการนนทบุรีชลบุรีภูเก็ตครับ นี่ขึ้นมาเลยฮะ
กรุงเทพนี่ 2,920 คนนะ
ครับ
ก็ยังครองแชมป์แต่ก่อนเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชลบุรีเนี่ยเป็นแชมป์แต่ว่าตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่ 4 ไปแล้วนะ714 คน ทีนี้มันมีเรื่องที่เป็นแนวทางกันมาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะที่พูดถึงว่า จะมีการปรับแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดเนี่ยให้ออกจากการเป็นผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉินแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ตามที่แต่ละคนมีนะไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือว่าใช้สิทธิ์บัตรทองหรือว่าของข้าราชการอะไรก็ตามวันนี้มีคำชี้แจงเรื่องนี้อย่างชัดเจนจากนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีนะคะเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะคุณหมอจเด็จบอกว่ากรณีที่มีการเตรียมปรับแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดออกจากการเป็นผู้ป่วยภาวะฉุกเฉินวิกฤตรักษาทุกที่หรือ UCEP เนี่ยนะคะเปลี่ยนมาเป็นการรักษาแล้วก็เบิกจ่ายตามสิทธิประกันสุขภาพของแต่ละคนคือเรื่องนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่า UCEP เนี่ยหมายถึงภาวะผู้ป่วยที่วิกฤตฉุกเฉินเกิดขึ้นทันทีทันใดจำเป็นต้องได้รับการรักษายังหน่วยบริการนอกระบบซึ่งก็จะเป็นคลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดก็มีการประกาศให้โควิด -19 เป็นเหตุฉุกเฉินวิกฤตแต่หากมีการยกเลิกเนี่ยจะกลับไปอยู่ในระบบของประชาชนทุกคนคือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองสิทธิประกันสังคมสิทธิสวัสดิการราชการต่างๆแต่ยังไงก็ตามค่ะผู้ป่วยโควิดที่มีอาการแล้วก็ เข้าข่ายว่าจะฉุกเฉินเนี่ย ยังสามารถเข้ารักษาหน่วยบริการนอกระบบตามหลักของ UCEP ได้เหมือนเดิมนะคะโดยผู้ป่วยโควิดที่อยู่ในข่ายฉุกเฉินต้องดูอาการเป็นหลักคือถ้ามีอาการปอดบวมมีไข้สูง
ครับ
เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์สีแดงเนี่ยสามารถเข้าได้ทุกโรงพยาบาลใกล้บ้าน
อืม
แต่ถ้าไม่มีอาการอย่างที่บอกไปนะคะก็ไปใช้สถานพยาบาลตามสิทธิ์โดยสิทธิ์ในการรักษาของผู้ป่วยฉุกเฉินหรือ UCEP เนี่ยเป็นสิทธิ์การรักษาตามนโยบายรัฐบาลเพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตให้สามารถที่จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายให้รักษาจนพ้นวิกฤตแล้วก็เคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยแต่ไม่เกิน72ชั่วโมงมาดูกันค่ะคุณผู้ชม6อาการที่เข้าข่ายฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกคือหมดสติไม่รู้สึกตัวและไม่หายใจนะคะอันที่2คือหายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดและมีเสียงดัง3คือซึมเหงื่อแตกตัวเย็นเลยไปตัวเย็นลงไปเลยนะคะแล้ว4เนี่ยเจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง5คือแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วนหรือชักต่อเนื่องไม่หยุดและ6คืออาการอื่นที่มีผลต่อการหายใจระบบการไหลเวียนโลหิตและระบบสมองที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะทีนี้ขั้นตอนการใช้สิทธิภาวะฉุกเฉินหรือ UCEP เนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดให้โรงพยาบาลประเมินอาการและคัดแยกระดับความฉุกเฉินศูนย์ประสานคุ้มครองสิทธิผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตจะต้องตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลถ้าเข้าข่ายว่าเป็นฉุกเฉินวิกฤต จะได้รับการคุ้มครองตามสิทธิ์ทันทีแต่ไม่เกิน72ชั่วโมงแต่ทีนี้ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ฉุกเฉินก็ต้องประสานโรงพยาบาลตามสิทธิ์ต่อไปสำหรับการประกาศยกเลิกการกำหนดให้ผู้ติดโควิดเนี่ยเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินหรือ
ครับ
UCEP แล้วไปใช้สิทธิ์ตามหลักประกันสุขภาพของแต่ละคน ที่ประชุมศบคเมื่อวันศุกร์ค่ะบอกว่าจะเริ่มในวันที่1มีนาคมนี้นะคะประชาชนจะได้รับสิทธิ์ค่าตรวจหาเชื้อโรงพยาบาลตามสิทธิ์คือสปสช.เนี่ยเขาจะจ่ายชดเชยให้กับสถานพยาบาลก็อย่าง RT-PCR ถ้าไปตรวจใน900 บาทแล้วก็
อา
1,100 แต่ต้องเข้าใจว่าเขาจ่ายให้กับสถานพยาบาลตรวจ ATK ก็จะอยู่ที่230 ถึง 350 อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการตรวจถ้ารักษาใน Hospital อยู่ที่ 1,000 บาทต่อวันนะคะแล้วก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจนะคะคุณผู้ชมคุณต๊อบ
นี่ไง
คนที่ไม่เข้าใจบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้มีนาคมเนี่ยใครติดโควิดก็ตัวใครตัวมันหรือเปล่านะคะ
อา
คุณหมอบอกไม่จริงค่ะเพียงแต่มันอาจจะไม่สะดวกอย่างเก่าที่ไปที่ไหนก็ได้แต่ทุกคนต้องไปโรงพยาบาลที่มีประกันสุขภาพอยู่เท่านั้น
ใช่
และรักษาฟรีนี่ต้องขีดเส้นใต้
ครับ
แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถไปโรงพยาบาลเอกชนได้ทุกระดับก็คือมันเป็นการเจ็บป่วยฉุกเฉินที่เขาประกาศว่าโควิดเนี่ยเจ็บป่วยฉุกเฉินทำให้ต้นทุนในการเก็บแบบฉุกเฉินเนี่ยสูงมากตอนนี้เนี่ยอาการของโควิดเนี่ยมันไม่รุนแรงแล้วก็ไม่อันตรายไม่ฉุกเฉินมากแล้วก็ควรจะเข้าสู่ระบบปกติเพื่อลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลด้วยนะคะ ทีนี้คุณหมอว่าจริงๆคนที่ไม่น่าจะพอใจอาจจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วยซ้ำไปนะคะที่เขาไม่ได้ทำบริการประกันสังคม
ใช่สิ ประกันสังคมไง
แล้วก็หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแล้วสามารถจะเบิกจากราชการได้อะค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าการที่คุณออกข่าวมาคือออกข่าวมาก็แบบทำเอาคนงุนงงสับสนว่าเหมือนกับรัฐบาลเลิกอุ้มแล้วหรือไงทำไมอยู่ๆตอนนี้ถูกทิ้งเลยเหรอไม่ได้รับสาตามสิทธิ์เหรอถูกให้เราต้องจ่ายตังค์เองเหรอไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคือการสื่อความหมายเนี่ยเวลาจะให้ข่าวเนี่ยจริงรัฐบาลหรือสบคในที่ส่วนของการให้ข้อมูลความรู้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องให้ความชัดเจนมากกว่านี้สื่อความหมายประชาชนมองว่ายังไม่ดีพอนะหลายคนสับสนนะ
ค่ะ ค่ะ
หลายคนสับสนบอกว่าทำไมไม่มีใครมาให้ข่าวที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ประชาชนมั่นใจรู้สึกว่าถ้าฉันเป็นเนี่ยฉันจะได้รับการรักษาสิทธิ์เต็มที่แต่บางคนก็ตีโพตีพายไปละบอกว่าอ้าวกลับกันว่าเอาเดือนหน้าตัวใครตัวมันรักษากันเองเขาไม่ดูแลเราแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ เนี่ยคุณก็ต้องมาทำเข้าใจว่าไอ้กองทุนหรือว่าไอ้ผู้ป่วยเคสฉุกเฉิน
สิทธิ์
UCEP เนี่ยมันเป็นแบบไหนเขาก็มีขั้นตอนอย่างไรตามสิทธิ์ทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า
ค่ะ
ขั้นการ ของโรคเนี่ยมันลดจากฉุกเฉินน่ะมาอยู่ในภาวะที่ปกติแล้ว
ค่ะ
เราควบคุมระบบสาธารณสุขนี้มันได้แล้วนั่นคือสิ่งที่ดีขึ้นครับต้องทำความเข้าใจด้วยไม่ใช่ไอ้อาก็ตีโพยตีพายไปบอกเอาแล้วทิ้งขว้างซะแล้ว
คือทุกคนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ประกันต่างๆของตนเองอยู่แต่ว่าถ้าฉุกเฉินอย่างตามอาการที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังเข้า
ครับ
UCEP ได้อยู่คือเป็นโควิดแล้วฉุกเฉินมีอาการอย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย
ถูกต้อง นี่แหละ
เงินทองของรัฐเนี่ยมันยังมีอย่างอื่นที่จะต้องใช้จ่ายอีกมากนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในเมื่ออาการมันไม่รุนแรงมากยังมีสิ่งที่ต้องใช้จ่ายก็จะต้องลดการที่จะไปดูแลแบบฟรีทุกอย่างเอกชนก็ฟรีอะไรก็ฟรีหมดเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วมันก็ต้องปรับไปตามสภาพอย่างที่สวีเดนหรือต่างประเทศเนี่ยเขาก็ลดการตรวจฟรีอะไรกันไปเลยนะ
ครับ
สวีเดนให้ตรวจฟรีเฉพาะคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์
อืม
บุคคลที่เสี่ยงหรือว่าผู้สูงวัยที่มีความเสี่ยงต่างๆนอร์เวย์เดนมาร์กอะไรนี่ก็ผ่อนคลายมาตรการอะไรกันไปเยอะแล้วนะคะ
ใช่ใช่คืออย่างบางใช่อย่างที่พูดได้ฟังบางที่เขาแบบสามารถจะให้อยู่ในที่ที่แบบไม่แออัดที่แออัดได้แล้วนะอยู่ในที่ร่มโดยไม่ต้องรักษาระยะห่างได้แล้วนะก็มีหลายประเทศก็เป็นแบบนี้แล้วนะ
ใช่ บางที่ถอดหน้ากากกันไปแล้วด้วยแต่ของเรานี่อย่าเพิ่ง
ใช่ใช่แต่บ้านเราอย่าเพิ่งถึงขั้นนั้นยังไม่ได้นะฮะ
อย่าค่ะ ใส่ก่อนค่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่วงนี้
เพราะว่า 15,000อยู่นะ
ใช่ใช่
ใส่ก่อนเดี๋ยวพักกันก่อนดีไหมช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ดีครับดี